อันโยขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม พับจี เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำวิธีปรับตั้งค่านะครับสำหรับมือใหม่นะครับ บางคนมือใหม่เข้ามาเล่นยังไม่รู้ว่า พับจี เนี่ยตั้งค่าอะไรบ้างตรงไหนนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกอ่าตั้งค่าเล็กๆน้อยๆที่ว่ามือใหม่นะครับ ควรจะปรับเป็นนะ โอเค ไปดูครับว่ามือหมับมือมือหมับมือใหม่ควรปรับอะไรบ้าง <laughs> โอเคครับไป
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Goldentermgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ อย่างแรกนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยเกมเนี่ยมันจะเปิดเสียงเพลงไว้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ทุกคนปิดนะครับ นี่เห็นไหมโคตรดังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้มาติ๊กถูกไอ้ตรงนี้ออกนะครับ ตรงคำว่าเพลงพื้นหลังตรงนี้นะครับ ถ้าใครปรับภาษาไทยก็จะเป็นตรงนี้นะ ถ้าปรับภาษาอังกฤษก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะเป็นภาษา เอ้ย ว่าจะเขียนยังไง <laughs> ถ้าจะเป็น background อะไรสักอย่าง อ่า ต่อมาคือ Quick Chat ครับ Quick Chat นี่ก็คือเวลาที่เขาอ่ากดเรียก คือผมแนะนำให้ปรับต่ำๆเลยนะ สิ่งที่เราอยากจะฟังก็คืออาวุธปืนแล้วก็พาหนะนะครับ เอฟเฟกต์เสียงก็สูงๆ แล้วก็ปรับเสียงหลักให้เต็มที่นะครับ เวลาได้ยินเสียงเนี่ยมันก็จะชัดขึ้นนะครับ ชัดแจ๋ว โอเค ต่อมาก็อ่าเป็นการเก็บนะครับ บางคนเนี่ยอยากเก็บอัตโนมัติก็มาเก็บตรงนี้ครับ แต่ใครที่ไม่อยากให้มันเก็บอัตโนมัติเนี่ยก็สามารถปรับได้นะ แล้วก็สามารถปรับได้อีกว่า เออปืนเนี่ยเราจะกระสุนเท่าไหร่เท่าไหร่ อย่างเช่น เอ เค กระสุนแปดสิบนัดอะไรครับ เอ็ม โฟร์ กระสุนสองร้อยนัด มีคนเคยบอกอยู่นะว่าให้ทำคลิปสอนนะครับ เก็บพวกกระสุนปืน อันนี้ก็จะมาพูดเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ผมจะมาพูดว่าอ่า พวกกระสุนปืนนะครับ กระสุนปืนหลัก กระสุนปืนเขียวที่เราใช้เนี่ย แนะนำให้ปรับไปอ่าที่สองร้อยเลยนะ แล้วก็ปืนรองเราเนี่ย แนะนำให้ปรับไปที่หนึ่งร้อยนะครับ เห็นปะแล้วก็ชุดปฐมพยาบาลเนี่ย ผมจะเก็บเป็นชุดชุดใหญ่หนึ่งอัน ชุดปฐมพยาบาลคือ First Aid นะครับ ตรงนี้สามอัน ผ้าพันแผลสามอัน หรือว่าสี่อันห้าอันก็ได้แล้วแต่ แต่ตอนนี้ผมแนะนำให้เป็นผ้าพันแผลห้าอันนะครับ แล้วก็ ปฐมพยาบาลสองอ่าสามอันนะครับ ชูกำลังสามนะครับ ยาแก้ปวดจะเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ คือเน้นยาไว้ก่อนนะ แล้วก็พวกระเบิดเนี่ย ระเบิดเขาจะเก็บประมาณห้านะครับ สโมกก็เก็บห้าเหมือนกัน ระเบิดเพลิงไม่ถึงสี่นะครับ เอาจริงๆแล้วผมคิดว่าเอาแค่สองก็พอแล้วครับ แฟลชนี่อ่าไม่ต้องก็ได้คงไม่ได้ใช้นะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะ แต่ว่าปิดไว้ก่อน ถ้าเกิดตั้งเก็บอัตโนมัติ หรือว่าตั้งเก็บเฉยๆมันก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดปิดไป อันนี้ก็จะไม่ตั้งไม่ตั้งแล้วนะ อันนี้ เราจะไม่ตั้งเก็บอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าบางครั้งมันในจังหวะ fight มันไม่ได้เนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากตั้งเปิดก็เปิดไปครับ ก็ไม่ได้ว่า อุปกรณ์เสริมสามารถมาตั้งได้เหมือนกันนะครับ อยากเลือกปืนอะไรก็เลือกเลย เช่น เอ เค ใช่ไหม เราก็มาใส่ว่า เอ้ย เอ เค เนี่ย ถ้าเกิด เออจะให้มันเก็บเนี่ย ต้องเป็นของแต่งนี้เท่านั้นนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า อย่างเช่นผมเอา เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ต้องของแต่งตามนี้ ปึ๊บ อ่า เป็นไง เออ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาความไวอันนี้ทุกคนต้องปรับอยู่แล้วครับ ซึ่งในช่องผมมีปรับนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงตั้งค่าหลักๆแล้วกัน อ่ะ ตั้งค่าหลักๆก็จะมีนี่ที่ผมแนะนำก็จะเป็นกดค้างนะครับ บางคนหัดกดแตะก็สามารถกดแตะได้ แต่แนะนำให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่เพิ่งเล่นเลยอ่ะ ผมแนะนำว่าให้ปรับเริ่มไปเลย กดค้างอ่ะ เออ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลามาปรับใหม่นะครับ เพราะว่ากดค้างมันได้เปรียบกว่าแล้วนะครับ แล้วก็หมุนมุมกล้องเนี่ย อันนี้แนะนำปิดนะครับสำหรับคนที่ใช้ gyro ถ้าใครไม่ใช้ gyro ก็กดเปิดนะครับผม ตรงนี้ โอเค สำหรับศูนย์เลขด่วน อันนี้เปิดไว้ครับ ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ เปิดไว้ เปิดไว้ เอี้ยวตัว เปิดนะครับ แล้วก็ปรับไปกดค้างเหมือนเดิมนะครับ เอี้ยวแล้วเล็งก็กดปิดไปนะ หรือว่าบางคนจะเปิดนะครับ แต่ว่าแนะนำให้กดปิดดีกว่า เวลาใช้ระยะใกล้สามารถเอียงตัวได้ เออ เออ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ควบคุมขั้นสูงครับ เลื่อนไปข้างล่างสุดเลยนะทุกคน สุดเลย มันจะมีโมเมนต์สำคัญตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ อ่า อ่า เล่นแล้วกระตุกอะไรอย่างเงี้ยครับ มีปัญหากระตุกหรือว่าเครื่องร้อนมากเกินไป แนะนำให้กดปิดนะครับ ตรงนี้ เออ ไอตรงนี้มันก็จะช่วยได้นะ ปิดทั้งสามอันนี้เลยครับ เพราะว่ามันทั้ง replay นะ แล้วก็บันทึกนะครับ โมเมนต์ที่เรายิงแต่ละช็อตแต่ละช็อต ฟีเจอร์เล็งอันนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากๆเหมือนกันครับ เวลาสู้ระยะใกล้ บางคนจะเปิด บางคนไม่เปิดกันแล้วแต่คนนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ gyroscope สำคัญเหมือนกันสำหรับผมนี่แหละ <laughs> บางคนเปิด บางคนใช้ บางคนไม่ใช้นะครับ พอเลื่อนลงมาเรื่อยๆเนี่ย แจ้งเตือนเมื่อเล็งกำแพงอันนี้ให้เปิดไว้นะครับ ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บช่วยเล็ง ตรงนี้ให้เปิดไว้นะครับ ทุกคนจะได้ยิงแม่น แต่ว่าถ้าใครจะฝึก ฝึกอ่าเล่น ยู อาร์ ครับ ก็แนะนำให้กดปิดนะครับ ไอ้ตรงนี้ ที พี นี่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ เราก็จะปรับ แปดสิบ เหมือนเดิมนะครับ เอฟ พี พี ก็จะปรับ เก้าสิบเจ็ด ความไวการวิ่งก็แนะนำปรับ แปดสิบหก ถึงอ่า เก้าสิบ นะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าสำคัญนะครับ ที่ควรเปิดนะทุกคน อ่า ช่วยทำเครื่องหมายตรงนี้เปิดไว้นะครับ บางครั้งเรา mark ให้เพื่อนหรือ mark ให้เพื่อนเนี่ยจะได้ mark ได้นะตรงนี้นะครับ กระโดดปีนแนะนำให้กดแยกนะครับ เวลาปีนกับแยกเนี่ยจะได้กระโดดกันเนาะ เพราะว่าเวลาสู้ระยะใกล้เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่านะครับ เวลาเรากดแยก สู้หลังกำแพงเนี่ยรับรองว่าโอ้เล่นได้ดีแน่นอนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับปึ๊บปึ๊บพูดถึงกราฟิกครับบางคนปรับกราฟิกไม่เป็นนะ มันขึ้นว่าดีสมดุล frame rate ดี อันเนี้ยคือจริงๆแล้วเราสามารถปรับกำหนดเองได้นะครับ แล้วก็ขึ้นเขียนไปเลยกดกำหนดเองนะครับ กราฟิกเนี่ยถ้าเกิดว่ายิ่งสูงเนี่ย frame rate จะยิ่งต่ำนะครับ ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ายิ่งปรับ ยิ่งปรับภาพสูงเนี่ยเครื่องก็จะยิ่งกระตุกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะปรับลื่นไหลนะครับผม โอเค ตรงนี้สีสันสดใสนะครับ เพื่อความกระจ่างใสนะครับของลูกตาเรา ใครที่ตาบอดสีสามารถปรับได้นะครับตรงนี้ตึ๊ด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 โอเค แต่สิ่งที่เราจะมาดูคือประสิทธิภาพครับตรงนี้ นี่เห็นไหมมันจะมีคำว่าต่อสู้ อันนี้คือล็อบบี้นะ แล้วก็ประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพตรงเนี้ยเห็นไหมทุกคนมันจะมีคำว่าปรับภาพละเอียด อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ภาพคมชัด ก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ภาพมันจะดูคมขึ้นนะอันนี้ผมจะใช้เป็น สอง เอ็กซ์ นะทุกคน อ่าประหยัดพลังงานอันนี้จะตั้งกราฟิกให้ต่ำลงก็แล้วแต่คนนะครับ ผมปิดนะ เพราะว่าอยากให้ได้ภาพมันสดๆหน่อย เงาอันนี้ปิดไปเลยครับ ไม่งั้นมันจะกระตุกนะทุกคน กราฟิกปรับอัตโนมัติอันนี้ก็ปิดนะครับ เพราะว่ามันจะตั้ง frame rate เราแกว่งเกินไป ปล่อยให้มัน run ไปได้เต็มที่นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรละ พาหนะนะครับ เวลาคนขับรถเนี่ยจะมีพาหนะในเสียงเพลงบนรถนะ สามารถมาตั้งค่าได้ตรงนี้ครับ ตรงคำว่าปุ่มกำหนดเอง แล้วก็พาหนะนี่เห็นไหม มันจะมีคำว่าเพลงในรถอันเนี้ย ตอนแรกมันจะเปิดนะครับ แล้วก็เราก็กดปิดไป แล้วก็ใครที่มีปัญหา drift รถเนี่ยไม่อยาก drift นะครับ ก็กดปิดตรงนี้เหมือนกัน แตะค้างเพื่อเปลี่ยนที่นั่งนะครับ ก็กดเปิดนะ เพราะว่าเวลาเปลี่ยนที่นั่งเนี่ยมันจะเฟี้ยวครับ เวลาเรา เปลี่ยนคนขับนะ หรือว่า เค ไม นะครับ โอเคครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ผมคิดว่าเออเนี่ยมือใหม่เนี่ยควรที่จะปรับตรงนี้ตรงนี้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ